ย่างตามคนกันต่อยๆอยากกินนมก็ฮ้องแม่แม่ มันอยากกินนม เดี๋ยวมาเบิ่ง ดูดูนะเห็นบ่ ภูเขาแอลป์นะคะ ไกลๆพุ่นนะภูเขาแอลป์อยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะนะ บรรยากาศก็สิเป็นทรงนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ถ่ายจอดถ่ายวิดีโอไปน้ำเนี่ยย่างไปน้ำเนี่ยค่ะพอคันย่างไปมันก็ถ่ายกล้องมันก็ เคลื่อนไปก็บ่งามมันจะเนาะก็ได้หยุดถ่ายเอาจ้ะ เพราะว่าบ่ได้เอา อันยังก็บ่ได้เอากล้องตัวนึงมา ก็เลยได้ถ่ายมือถือบ่ได้เอาไมค์กันสั่นมานำนั่นจ้ะเนาะดอกขาวๆมันเป็นแนวได้ดอกขาวๆนี่ มันเป็นดอกอย่างใด เห็นไหมคะดอกขาวๆเนี่ย เนี่ยเบิ่งไกลๆมันเป็นดอกจังซี่แหละคล้ายๆดอกอัน อย่างก็ดอกผักติ๋วบ้านเฮาเนาะคิดถึงดอกผักติ๋วบ้านเฮาอะ ดอกขาวๆแบบนี้ คิดถึงดอกผักติ๋วบ้านเฮา กำลังออกใบไม้กำลังโป่งดอกไม้กัน เร็วบ่พี่น้องจ้าเร็วก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ คุณสาก็ย่างไปแล้วค่ะ ถ่ายวิดีโอคักขนาดค่ะเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยแดดออกดีดี จากใส่เสื้อแขนยาวได้ถอดเสื้อแขนยาวแล้วค่ะอืมฮ้อน กันได้เดินแล้วมันอันนั้นเนาะ มันอุ่น ร่างกายให้มันอุ่นไปย่างตัวเฮาบัดนี้กำลังออกดอกตูมอยู่พี่น้อง คิดว่าอาทิตย์หน้านี่ก็ต้นนี้ก็สิขาวออกรากละ แต่ ต้นอื่นต้นบานแล้วก็มี แต่ว่าต้นนี้ยังตุ่มๆอยู่ค่ะคิดว่า อาทิตย์หน้านี่คือสิ บานเต็มต้นแล้ว งามบ่งามบ่ ว้าเปรียวไง เดี๋ยวไปเนี่ยก็ขอโทษขอไปได้จะเด้อพี่น้องเลย โอ้โหโอ้อันนี้ต้นหมากกันนะนี่ค่ะ ต้นหมากแอปเปิล ยังไม่ได้ออกดอก ส่วนทั้งผลเป็นอันนั้น เป็นไรอันเนี้ยก็ได้อันหมาก อันหมากหยังก็หมากสตรอเบอรี่ค่ะ ก็มันหมากสตรอเบอรี่อันไร่หมากแอปเปิ้ลจ้ะ มาเบิ่งเขาเจ้าฟาร์มเขาเจ้าเลี้ยงแกะ ใกล้ทะเลสาบ Konstanz นี่ละจ้ะมองนี่ละมองกำลังย่างเลาะมานี่ละ ตาฮักเนาะ เจ้าเลี้ยงตัดเอาขนมัน โอ้ยได้บรรยากาศขนาด เฮลิคอปเตอร์ก็บินอยู่เทิงๆหมดนะ ย่างต่อเฮา ถ่ายวิดีโอเป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเอ้ยย่างไปนำถ่ายไปนำบ่ได้ค่ะ บ่ได้เอาไม้กันสั่น เกาะไม้เน่า ปีนี้บ่มีดอกไม้เลย ที่รักคายบูเมนดอดนะไม้เน่าชาวมา
Nee,
Dann ah
ist noch zu früh für Blumen.
Nein, das ist April schon April. งามบ่จ้ะพี่น้องอันพุ่นน่ะอัน ซูมให้เบิ่งน่ะเป็นเกาะดอกไม้ค่ะ ที่นักท่องเที่ยวเขาเจ้านิยมมาท่องเที่ยวกันในเดือนหน้านี่ล่ะ จากประเทศจีนหลายๆประเทศเขามาท่องเที่ยวกัน แต่บัตร เขาชมดอกไม้กะ โอ้ ก็หนักเติบอยู่ค่ะ ต้นหมากต้นหมากแอปเปิลด้วยค่ะนะ มันยังไม่ได้ออกหมากออกดอกออกไป แพะหรือแกะฮะข้อยก็บ่รู้จักดอกจักตัวแพะจักตัวแกะ โอ้ยสะออนเนาะ ดูพี่น้องเร็วเร็วบ่เร็วบ่ข้อยก็ว่าเร็วอยู่เด้เนาะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อคันเร็วก็ได้ ตาฮักเนาะ ลูกแพะเอาแกะมันหยอกกัน ย่างตามคนกันต่อยๆ อยากกินนมก็ฮ้องแม่แม่ มันอยากกินนม ตาฮักอ่ะ อยากได้ไปเลี้ยงอยู่บ้านจักคู่เด้
Kein Schwein.
อ่าฮะอ่าฮะ
Und es ist Tradition, Lamm essen Ostern. Jetzt Ostern.
อ่าฮะ
Lamm essen. Das ist Tradition.
อ่า Lovely ตาฮักตาฮักตาฮัก เห็นตาฮักจังซี่อย่ากินมันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ อีต้นซาดแหม ตาฮักตาฮัก เคี้ยวหญ้าต่อยๆๆอยู่ บรรยากาศ แนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยแดดออก งามเนาะ โอ้ยถ่ายวิดีโอค่ะขนาดพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ มันบ่มีก้อนเมฆเลยโอ้ยแต่หาสิไปเนี่ยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องขอโทษขออภัยเด้อย่างออกกำลังกายจ้ะ กล้องกับบ่ดีบ่ดีปานใดบ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำจ้ะเอาแต่มือถือมา ดูไปแน่ก็ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องเอ้ย จำเป็น จำเป็นละมื้อนี้มึงดู คุณสากับประทาละไปละค่ะไปละ ไปวันนี้ย่างกันต่อค่ะ โอ้น้ำทะเลสาบสวยมาก ดอท Deutschland oder Switzerland
Nein, Deutschland.
Meeresburg ไหม
Ja. Aber Berge Switzerland.
Ach so. Aha. อุ้ยที่รัก Wasser sehr sehr sauber. Wasser sehr sauber.
Ja.
Schau mal.
Kann man <clears throat> sehr gut sehen, ja.
Hm. Wow. Wir können laufen, oder?
Wo?
Kann